อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Baw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Pixiland เกมแนวทำฟาร์มนะทุกคนแล้วก็มีพวกระบบ PVE PVP ด้วยนะครับ ในอนาคตตอนนี้เกมก็เพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเปิดแบบ หมาดๆเลยเนาะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถกดลิงก์ผ่านใต้คลิปนี้ได้นะครับ ตอนนี้ทางเกมก็ยังไม่มีรูปแบบการเติมเงินนะทุกคน แต่ก็ ล่าสุดก็มีการประกาศมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตในส่วนของช็อปนะครับ ซื้อขายอะไรพวกนี้ เกมเป็นเกมใหม่มากเลยนะครับ ต้นน้ำเลยนะครับ ต้นจัดๆเนาะทุกคน เราก็มาดูกันนะครับว่ารูปแบบเกมให้เราไปทำอะไรบ้างนะ ตอนแรกที่เราเข้ามานะทุกคนเขาก็จะแนะนำเรานะครับ ว่าให้เราไปกดทางสร้างอะไรบ้าง ก็คือเขาจะให้เรากดสร้าง house สร้าง โรงเกี่ยวข้าวนะ แล้วก็สร้างโรงตัดไม้นะทุกคน สิ่งที่เราจะต้องอัพต่อไปนะครับ เราก็ต้องสะสมทั้งข้าวแล้วก็ไม้นะครับ เพื่อจะไปอัพโรงหินนะครับ ตรงนี้นะโรงหินแล้วก็อัพ iron mine อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อัพ house เนี่ย ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า house เนี่ยก็คือเหมือนกับ โรงเรือนของคนนอนนะทุกคน ตรงเนี้ยเวลาเราอัพเนี่ยเราก็จะได้คนมาเพิ่มใช่ไหมทุกคน แล้วก็สมมติอันเนี้ยเราอัพแล้วเราสามารถอัพเกรดได้อีกหนึ่งขั้นเห็นไหมมันก็จะเป็น3มันก็จะตันอยู่ตรง3ใช่ไหมพอตรงตันตรง3ปุ๊บเห็นไหมคนงานในบ้านผมสามารถกดเพิ่มได้นะทุกคน เพิ่มได้สูงสุดตอนนี้ก็คือ6คนนะ เว้นแต่เราจะอัปเกรดเพิ่มก็น่าจะเพิ่มได้อีกประมาณ6คนนะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็โรงตัดไม้ก็เหมือนกันนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดคนงานเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีผลผลิตออกมาเพิ่มขึ้นอีก 5%นะครับ ตรงนี้นะ ดีเห็นไหมครับ increase 5 for s more worker ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราแค่สร้างบ้านก่อนนะครับ แรกๆ สร้างบ้านเสร็จแล้วพอ เราสร้างบ้านเยอะๆ คนงานเราเยอะๆ เราก็สามารถที่จะมีไม้เยอะๆ มาอัปเกรดในส่วนของโรงเก็บเกี่ยวข้าว แล้วก็โรงตัดไม้ได้นะทุกคน แล้วก็เราก็สร้างตัวโรงเหมืองเพื่อที่จะไปขุดหินขุดอะไรได้นะ เพราะพวกนี้มันเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการอัพสถานที่ต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้รูปปั้นนี้ก็คือก็ใช้เยอะมากเห็นไหมทุกคนใช้ 30,000 ไม้ 40,000 ข้าวเห็นไหมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกม Pixiland นะฮะ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นวันนี้เหมือนกันนะทุกคนก็ ใครที่จะเล่นก็สามารถกด ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็มาทำคลิปสอนเป็น ให้ทุกคนได้เห็นรูปกันนะครับว่าจะต้องเดินไปในทางทิศไหนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราเข้ามาก็ไม่มีอะไรมากครับอ๋ออีกอย่างนึงนะครับ <coughs> เราอย่าลืมนะครับไปทำ quest กันด้วย ส่วน quest ของเกมเนี่ยเขาจะให้เป็นเหรียญทองนะทุกคนได้เยอะมากเนี่ยผมก็ทำหมดแล้วนะทุกคนเห็นไหม ผมก็ทำ quest มาหมดแล้วนะ เนี่ยผมก็ทำมาหลาย quest แล้วนะ ก็เราอย่าลืมไปทำให้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหมถูกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็อัพบ้านไปเรื่อยๆเห็นไหมเราก็จะได้ quest เพิ่มเราก็มากดเคลมเอานะทุกคน ตอนเนี้ยก็คือแนะนำให้เล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าตอนนี้เป็นสายฟรีนะครับก็สามารถเล่นได้เจ้า Pixiland นะ ยังไงก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะทุกคนแต่เกมนี้มันเป็นสายฟรีที่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับตอนนี้ เราก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาเล่นได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ